ตอนนี้น้องแกมมาอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ น้องแกมมาทำอะไรที่นี่ลูก อ่ะดูซิดูซิ
ข้ามหาน
ไม่ใช่ห่านลูก อันนี้เขาเรียกนกกาบบัว
กับบัว
นี่ไงตรงตรงปีกตรงตรงท้ายอะไรนะ ตรงหางมันอะ ตรงหางมันนะลูก ตรงหางมันเหมือนสีกาบบัวไง แล้วนู่นนกอะไรหนูในคอขาวๆนู่นน่ะ คนละอันนั่นนะคนละพันใช่ไหม ชอบไหมครับลูก หนูชอบไหม
มันทำไมอ่ะ
เขาลอยน้ำอยู่ อุ้ยฝั่งนี้ก็มีค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ ว้าว สวยมาก สวยมาก นี่ฝั่งนี้
มันกระโดดขึ้นมาเลย
แล้ว ว้าว สวยมากๆเลยค่ะทุกคน
มันก็
เอาน้องแก้มลงมาดูสิลงมาดูสิ เอาเขาตีกันนะลูก เอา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  ไปดูสิครับเขาตีกันเหรอ โอ้เอาน่ะ